ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์เอ๋ย ศิษย์โง่เอ๋ย ช่วงเวลาเนิ่นนานผ่านมาหลายแรมปี ศิษย์รักทั้งหลายเป็นเช่นไรบ้างหนา จิตใจของเจ้ายังวิสุทธิ์ดุจเดิมไหมหนา ดวงตาสองข้างของเจ้า มองมาอย่างคราก่อนกาลไหมหนา สองมือของเจ้ายังกระชับจับแน่นพี่น้องผองเหล่าพุทธาไหมหนา สองเท้าทุกก้าวย่างเหยียบลงพื้นดิน หนักแน่นมั่นคงเช่นเดิมไหมหนา วาจาที่เอ่ยกล่าวกับพระอาจารย์ด้วยใจศรัทธาแท้นั้น ยังจดจำได้ไหมหนา อาจารย์นี้จดจำได้เสมอมิเคยลืม ศิษย์รักทุกคน จิตใจที่ใสสว่างบริสุทธิ์ ดวงตาจริงใจไร้จอมปลอม สองมือที่โอบอุ้ม แผ่ไออุ่น เท้าทั้งสองที่ก้าวย่าง เดินเคียงข้างตลอดมากับอาจารย์ เสียงวาจาเอ่ยกล่าวของศิษย์รักที่เจื้อยแจ้ว สัญญาหนักแน่นจะร่วมเคียงบ่าไหล่กับอาจารย์ต่อไป ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์เอ๋ย ศิษย์โง่เอ๋ย อาจารย์นี้ขอบคุณที่ยังมีเจ้าร่วมเดินก้าว แม้ทุกข์ยากแสนเข็ญกับอาจารย์ ขอบคุณในความทุ่มเทเสียสละ และอดทน ยอมปาดเหงื่อที่ไหลอาบ เช็ดเลือดที่ไหลซึม และไม่คิดลดละเลิกราไป ขอบคุณที่เจ้านี้ พยายามและพยายาม ช่วยงานเก็บเกี่ยวยุคสุดท้ายร่วมไปกับอาจารย์ ขอบคุณที่แม้ว่า เจอลมพายุ มรสุมถาโถม เจ้าทั้งหลาย ยังไม่ทิ้งกัน ไม่ลืมกัน ไม่ถอยห่างจากสถานธรรม จากอาวุโส จากพระวจนะอริยะ ขอบคุณที่แม้เจ้าจะเลือกทางเดินออกห่างจากอาณาจักรธรรมไป แต่วันนี้เห็นเจ้าเลือกย้อนเดินกลับมาหาอาจารย์ ขอบคุณด้วยใจจริง ขอบคุณ ไม่ว่าเนิ่นนานแค่ไหน หลายปีผ่านมา อาจารย์นี้ยังคงเห็นศิษย์รักอยู่ตรงนี้ ไม่ทิ้งอาจารย์ จงรู้หนาการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม อย่าทิ้งกัน อย่าทำลายกัน ใจดีต่อกันให้มาก ทะเลาะได้ แต่ต้องเข้าใจกันอย่างแท้จริง ร้องไห้ได้ แต่ต้องมีรอยยิ้ม มีความสุขได้เช่นกัน ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์เอ๋ย ศิษย์โง่เอ๋ย จำไว้หนา น้ำตาแห่งวันนี้ จะแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มสุขใจร่วมกับอาจารย์ จำไว้หนา ไม่ว่าศิษย์วันนี้คนใดอ่อนแอ จะแปรเปลี่ยนเป็นพลังกำลังใจ ลุกก้าวเดินไปอย่างแข็งแกร่งร่วมกับอาจารย์ จำไว้หนา ไม่ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นภายภาคหน้า ศิษย์รักอย่าได้ห่างสถานธรรม อย่าได้ห่างอาวุโส อย่าได้ห่างวจนะอริยะ และจะไม่ทอดทิ้งกันและกัน พยายามพยุงประคองกันและกัน และสิ่งที่อาจารย์นี้ มิรู้ว่า พัดที่ขาดแหว่ง จักยังคงพัดโบกช่วยศิษย์ได้อีกนานแค่ไหน มิรู้ว่า น้ำอมฤตทิพย์จะยังมีมากพอใช้ชโลมจิตใจศิษย์รักได้เพียงใด มิรู้ว่า จีวรที่ขาดวิ่น จะช่วยห่มหนาวให้ไออุ่นกับศิษย์รักได้อีกเพียงใด มิรู้ว่า รองเท้าที่สึกกร่อน จะยังคงพาพระอาจารย์มาหาศิษย์รักได้อีกกี่ครั้ง ดังนั้น เจ้าทุกคนต้องดูแลตัวเอง และเพื่อนร่วมทางด้วยความเห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือ แบ่งปันซึ่งกันและกัน ด้วยความเข้มแข็งไว้นะ เข้มแข็งไว้นะ ในสิ่งที่เกิดความกดดัน เกิดความเข้าใจผิด ได้รับรู้มา มีเพียงตัวเจ้าเองที่รู้ใจจริงแท้ของเจ้า จะปรากฏแท้จริงอย่างแน่นอน มั่นใจ มั่นคง หนักแน่น เข้าใจไหม อาจารย์หวังสักวันหนึ่ง เจ้าจะกลับบ้านหนานผิงซัน พร้อมมรรคผลฐานบัวอย่างสวยงาม สุดท้าย อาจารย์หวังว่า ศิษย์รักทั้งหลายสูงส่ง ดีงาม แต่งกายสุภาพ เพียรศึกษา อ่านพระคัมภีร์ บำรุงหล่อเลี้ยงจิต บำเพ็ญปฏิบัติกาย วาจา ใจ ปลูกฝังคุณธรรม ฝึกตนเองไม่รู้หน่าย มองฟ้า มองดิน มองดูเวไนย แรงอธิษฐาน ปณิธานใจของศิษย์เล่า อย่ากลัว อย่าท้อ เดินไปเถิด งามด้วยจิตใจพระโพธิสัตว์ ประกาศธรรมแทนฟ้า สมานฉันท์ ประสานใจร่วมแบกรับ ฝ่าฟัน อันความสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่ได้ถูกกำหนด หยิบยื่นให้โดยพระอาจารย์ตั้งแต่แรก ใจที่ครุ่นคิด กังวล อึดอัดไม่คลาย ใหญ่อาจารย์จักมิรู้ แม้นเจ้ามิอาจขจัดได้ทันท่วงที แต่เจ้าอย่าได้ทำลาย ความสง่างามพุทธะเดิมให้ตกต่ำไป อย่ากลัว อย่าท้อ จงเดินไปหนาศิษย์ เมื่อมีเวไนยที่เวียนว่าย จึงมีพุทธปรกโปรด จงหมั่นวิริยะเถิด ย่อมสำเร็จปณิธาน บนยานพาหนะกับวันคืนที่ทำงานธรรมะ สวมอาภรณ์ชุดบุคลากรที่ไม่เคยเปลี่ยนใหม่ ยังเหมือนเดิม งามสุภาพ เอากี่ฤดูผ่านหว่านเมล็ดธรรมด้วยตรากตรำ หยาดเหงื่อและน้ำตา ให้กับพุทธสัมพันธ์โดยมิพูด มุ่งมั่นเจริญตามรอยอริยะ ด้วยจิตใจสำนึกคุณ ตอบแทนคุณ อย่างว่านอนสอนง่าย หวังเพียงวันพรุ่งจะเป็นดังฤดูใบไม้ผลิบาน ศิษย์ประหนึ่งนักเดินทางที่มิหยุดพัก